เช้านี้ก็ไปรื้อไปไงตู้เย็นก็ได้ต่อนซี้นมาอยู่สองต่อนพี่น้องเอ้ย สิมีซี้นหมูแล้วก็ซี้นงัวนำ ประสาผสมกันไปนี่ล่ะ เช้านี้สิเฮ็ดหยังกินว่าติ
<laughs>
ก็สิมีต่อนเนื้อนี่ล่ะ ก็สิทำการคั่วซี้นหมูใส่ผักนั่นล่ะพี่น้องเอ้ย ตัดภาพมาตอนนี้ก็ซอยซี้นหมูแล้วแล้ว เฮาก็สิมาซอยผักย่างตางหญ้า มื้อนี้ก็สิใส่ผักกะหล่ำกับผักบั่วไปนี่ล่ะเช้านี้ก็สิเฮ็ดเมนูง่ายๆ
เช้า
เพราะว่าแกงหน่อไม้เฮามื้อวานนี้ยังเหลืออยู่ ก็สิเฮ็ดคั่วซี้นหมูแล้วก็กินกับแกงหน่อไม้นั่นล่ะ มื้อนี้ก็มืดมื้อก็สิกินสองอย่างนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย
ก็มี
หลายคนที่ถามเข้ามาว่าสาวดาอยู่โรงงานเจ้าน่ะเพิ่นฮับคนอยู่บ่ แต่ว่าตอนนี้เพิ่นยังบ่ฮับ ดาก็ได้บอกไปแล้ว ถ้ามื้อใดเขาฮับคนแล้วสิบอกเด้อจ้า
ชีวิต
คนใช้แรงงานก็สิบ่มีอิหยังหลาย สาวโรงงานหนุ่มโรงงานก็สิประมาณนี้ล่ะพี่น้องเอ้ย ตื่นขึ้นมาก็เฮ็ดกับข้าวกับน้ำกินเอง เพราะว่าซื้อกินก็ได้อยู่ดอก แต่ว่ามันบ่ถูกใจเฮา เวลาเฮาเฮ็ดกินเองเฮาสิได้ถูกใจ เพราะว่าเฮาใส่ผงโมโน่หลายๆ
ตัด
ภาพมาตอนนี้เฮาก็ได้เตรียมเครื่องเตรียมของเอาไว้คั่วซี้นหมูแล้วแล้ว เฮาก็สิทำการเอาพริกนั่นมาคั่วเด้ มื้อนี้ก็สิใส่พริกลงไปนำเพื่อเพิ่มรสชาติให้มันเผ็ดๆแน่เนาะจ้า
กับข้าว
กับน้ำข่อยก็สิวนไปวนมา แล้วก็เมนูเดิมๆ เมนูซ้ำๆ โอ้ย จักสิเฮ็ดอิหยังกินเนาะพี่น้อง แต่ละมื้อก็คิดหาสรรหาแต่แนวกินนี่ล่ะ จักสิกินอิหยังก็กินแนวเก่าๆเดิมๆนี่ล่ะ ก็วนไปวนมา เมื่อยกินหมูแล้วก็กินไก่ เมื่อยกินไก่แล้วก็กินปลานี่ล่ะ เอาก็มื้อใดที่ไปตลาดนะบอกเลยว่าเวลาไปตลาดนะ โอ้ย คิดหาแนวกิน จักสิซื้ออิหยังมากินในแต่ละมื้อแต่ละเว็น ก็สิเมนูเก่าๆเดิมๆวนไปวนมา ผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็สิ โอ๊ย ดาเจ้าคือกินแต่เมนูเก่าๆเดิมๆแท้ เอาก็จักสิเฮ็ดอิหยังเนาะพี่น้อง ก็คิดหาแต่แนวกิน ก็มันคิดบ่ออกก็กินไปนี่ล่ะ
ตัดภาพมาตอนนี้หมูเฮาก็ได้สุกดีแล้ว ก็สิเอาผักลงไปทำการโคเรโคเรโคเรให้มันเข้ากัน
คั่วซี้นหมูมื้อนี้ก็ไคแน่ แต่ว่าบ่ใช้เวลาไปโดนเนาะพี่น้อง เพราะว่าดาตื่นสาย ตื่นก็แต่เช้าอยู่ดอก ตื่นขึ้นมาก็ 6 โมง แต่ก่อนสิลุกก็ 6 โมงครึ่งแล้ว มาหานึ่งข้าวนึ่งน้ำ อาบน้ำอาบใน ตัดภาพมาสิเฮ็ดกับข้าวกับน้ำก็ตกอยู่ 7 โมงแล้ว ก็สิฟ้าวเฮ็ดฟ้าวกิน
ต่อไปนี้
ข่อยสิเปลี่ยนเวลาตื่นแล้วล่ะพี่น้อง ข่อยสิมาตื่นเป็นตี 5 แล้วก็ลุก 6 โมงเอาเนาะ เอาก็มีผู้ใดเป็นคือดาแน่ ตกมายามมื้อเช้าเด้อ โอ้ย บอกได้เลยว่าเป็นอันใดก็บ่ฮู้ เป็นอันขี้คร้าน ขี้คร้าน ขี้คร้านลุกคักแน่ แต่พอลุกขึ้นมาเฮาเฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่มันก็เป็นอันดุไปเด้
ตัดภาพ
มาตอนนี้กับข้าวกับน้ำเฮาก็ได้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มื้อนี้ก็นำเสนอเมนูคั่วซี้นหมูใส่ผักกะหล่ำปี มาเด้อ มาเด้อ พ่อแม่พี่น้องกินข้าวเช้านำกัน มื้อนี้ก็แซ่บๆคือเก่า มื้อใดที่เธอบ่แซ่บแน่ ดาแซ่บทุกมื้อนั่นล่ะ เพราะว่าหิวข้าว ช่วงนี้ก็กินข้าวแซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย กินอีหยังก็แซ่บไปเบิด กินอีหยังก็คือว่าตุ้ยพีดีงามไปเบิด ตอนนี้เอ็ดเป็ดอัดปาดออกเบิดแล้ว เฮ้อ เอาก็ช่วงที่ดาไปจัดฟันมาแรกๆพี่น้องเอ้ย กินอีหยังก็บ่ได้ กินอีหยังก็บ่แซ่บ ย่ำเข้าไปก็โอ้ย คือแหวสิหลุดสิล่อนออกนี่ล่ะ ก็เลยน้ำหนักก็เลยลดไปตั้ง 2-3 โล ตัดภาพมาตอนนี้ก็ขึ้นส่ำเก่าส่ำเดิม ไผแน่ที่เป็นคือข่อย ยามเวลาที่ตั้งใจสิลดน้ำหนักเทื่อใด ก็สิมีแนวแซ่บๆ มากินตลอด ก็สิบอกตัวเองว่ามื้ออื่นค่อยลด สุดท้ายก็บ่ได้ลดคือเก่า ก็ส่ำเดิมมาได้ 2-3 ปีอยู่นี่ก็ยังส่ำเก่าอยู่
ตัดภาพมาตอนนี้ก็พากันกินข้าวกินน้ำแล้วแล้ว ก็สิพากันไปเฮ็ดการเฮ็ดงานคือเก่านั่นล่ะพี่น้องเอ้ย สู้งานต่อไป เวลาเฮ็ดงานนี่ก็ถ่าเด้ ถ่าว่ามื้อใดสิหยุดอีกเนาะ
อันนี้ก็สิเป็นชีวิตหนุ่มสาวบ่าวลาวมาเฮ็ดงานอยู่ในประเทศไทย เป็นหนุ่มสาวบ่าวโรงงานก็สิประมาณนี้ล่ะพี่น้องเอ้ย เช้าขึ้นมาก็กินข้าวกินน้ำ กินแล้วก็ฟ้าวไปเฮ็ดงาน ตอนนี้ก็มาฮอดโรงงานแล้วก็ฟ้าวแล่นดิ้งๆๆๆ ไปตอกบัตรก่อน เดี๋ยวสิเข้าสายถืกหักเงินเด้ แต่ก็บ่เคยเข้าสายดอกว่า เพราะว่าเป็นคนตั้งใจเฮ็ดการเฮ็ดงานพู้นใด เพราะว่าตื่นแต่เช้า ตื่นก็บ่ลุกนี่นะดา ตัดภาพมาตอนนี้ก็เป็นเวลา 2 ทุ่มแล้วพี่น้องเอ้ย เข้างานมาแล้วก็ฮอดเวลาเลิกงานแล้วเด้ ตัดภาพมาตอนนี้ก็สิตอกบัตรออก มื้อเช้านี่ตอกบัตรเข้า ตอนแลงก็ตอกบัตรออก ไปหลับไปนอน เบิ่งแน่ฟ้ามืดตื้อๆ มื้อนี้ก็โชคดีคัก พอแต่มาฮอดห้องฝนก็ตกจากๆ โอ้ย ตกบักแฮง ก็สิท่าดีใจแน่ว่า โอ้ มื้อนี้ฝนคือสิตกดีคัก คือสิได้หลับนอนฝันดี ตกไปหน่อยเดียวหนึ่งเซาตกซ้ำ